นานๆทีจะมีโอกาสได้ชมเรือรบขนาดยักษ์จากจีน
ฮะ
มาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือสัตหีบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับสองเรือรบขนาดยักษ์ก็คือฉีจี้กวงกับอี้เหมิงซานจากประเทศจีนก่อนหน้านี้เขาไปจอดเทียบท่าอยู่ที่กัมพูชา
ค่ะ โอ้โฮ
5 วันตอนนี้เป็นคิวของประเทศไทยมาเทียบท่าที่ท่าเรือสัตหีบนะครับก็จะเปิดให้เข้าชมได้ 5 วันวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ 2 มีประชาชนทยอยเดินทางมาเข้าชมกันต่อเนื่องเมื่อวานนี้กองทัพเรือไทยก็จัดพิธีต้อนรับการมาเยือนของกองเรือฝึกที่ 83 ของจีนนะครับมีกำลังพลรวมทั้งสิ้น 1,207 นายการมาเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะกระชับความสัมพันธ์ทางทหารแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเดินเรือซึ่งกองทัพเรือจีนเปิดโอกาสให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมภายในเรืออย่างใกล้ชิดเป็นเวลา 5 วันด้วยกันทีมข่าวเนชั่นวันนี้ลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศที่ฐานทัพเรือสัตหีบที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็มีการเข้ามาชมเรือรบจีนกันต่อเนื่องมีเวลาเปิดให้ประชาชนเข้าชม 2 รอบต่อวันรอบแรก 8:30 น.ถึง 11:30 น.รอบ 2 14:30 น.ถึง 17:30 น.วันนี้เป็นวันที่ 2 ครับก็มีคนมาชมเรือรบทั้ง 2 ลำสำหรับกองเรือที่ 83 จะประกอบด้วยเรือรบขนาดใหญ่ 2 ลำนะครับลำแรกคือเรือฝึกฉีจี้กวงหมายเลข 83 เป็นเรือฝึกขนาดใหญ่มีระวางขับน้ำ 9,000 ตันยาว 165.3 เมตรทำความเร็วได้สูงสุด 22 น็อตมีพลเรือตรีเฝิงเหลียงเป็นผู้บัญชาการเรือ ลำที่ 2 เรือยกพลขึ้นบกอี้เหมิงซานหมายเลข 988 เป็นเรือขนาดใหญ่กว่าด้วยระวางขับถึง 25,000 ตันยาว 210 เมตรทำความเร็วได้สูงสุด 25 น็อตมีพลเรือตรีนิวจื้อหยงเป็นผู้บัญชาการเรือนะครับทีมข่าวเนชั่นก็ได้สอบถามทางกองทัพเรือจีนว่าสามารถขึ้นไปเก็บภาพบนเรือได้หรือไม่นะครับทางกองทัพเรือจีนเขาก็มีการหารือกันแล้วก็พาทีมข่าวขึ้นไปถ่ายได้แต่ว่าอาจจะได้แค่บริเวณด้านนอกเรือส่วนในตัวเรือเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปถ่ายได้คนที่มาชมเรือรบจีนวันนี้ที่สังเกตดูก็จะมีมาแบบเป็นครอบครัวช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมพ่อแม่พามาเที่ยวมาแวะชมนะครับต่างคนพอได้ขึ้นไปบนเรือรบจีนก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นบางคนบอกไม่ค่อยต่างกับเรือไทยมากนักแต่การที่จีนเอาเรือรบมาจอดแบบนี้ก็คงจะถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ
ประถมค่ะ มากับพี่แล้วก็พ่อแล้วก็แม่ค่ะ ลำใหญ่ค่ะ ครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้หนูรู้ไหมว่าเป็นเรือรบจีน
รู้ค่ะ
อันนี้ใครบอกหนูลูก
แม่ค่ะ
แม่อธิบาย
ใช่ค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่มีเรือให้เราตื่นเต้น แล้วก็น้ำทะเล
ครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกก็ตื่นตาตื่นใจเนาะ ของไทยเรา คุณแม่ก็เคยมา แต่อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็เราก็คิดว่า จีนก็เคยเป็น พันธมิตร กับของเรา ถึงแม้จะร้อนหน่อยก็ไม่ถอยนะ <laughs> เรือไทยเรา ศักยภาพดีกว่านะ มันทุกเครื่องบินได้ด้วย ยกตัวอย่างเรือจากกรีนเบตแต่อันนี้เขาก็ดีของเขาระดับหนึ่งถ้าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็เราจะได้ไปเล่าให้ลูกน้องหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเราสืบไปนับเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ก็มันก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าศักยภาพของเราถ้าระดับนั้นนะผมพี่ว่าน่าจะไทยน่าจะ ถ้าเราเป็นประเทศที่เล็กๆใช่ไหมแต่ว่าศักยภาพเราก็ไม่ด้อยกว่าเขาอะครับคนธรรมดานะครับอาจจะ คิดว่าเขาเนี่ยจะไปเข้าข้างเขมรใช่ไหมแต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาเนี่ยกับสัมพันธไมตรีของเราอะดีกว่าครับดีแน่นแฟ้นดีกว่าเขมรเยอะเลยครับจีนนะครับเพราะการค้าการลงทุนเรายังอยู่กับจีนอยู่ครับตอนนี้ครับผมวันนี้ก็คือผมก็เชิญชวนครับผมขึ้นไปก็ดู ได้ดู เรือของประเทศจีนเรือรบของจีนแล้วก็ เราดูแล้วเราก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ถ้าเรือหลวงเราเปิดแล้วใครที่ยังไม่เคยมาดูเรือหลวงครับเอามาเปรียบเทียบครับ ยังมีเวลาถึง วันจันทร์นะครับ
พี่คนนี้วิเคราะห์สถานการณ์ใกล้ชิดจริงๆนะนอกจากเชิญชวนแล้วยังวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยจีนและก็กัมพูชาด้วยนะใครจะไปชมเรือก็แนะนำนะครับเตรียมแว่นกันแดดหมวกร่มเอาไปด้วยนะแดดแรงพอสมควรผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวประเมินสุขภาพตัวเองกันก่อนเพราะว่าอากาศร้อนบันไดขึ้นลงเรือก็ยากนิดนึงนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าลื่นกองเรือที่
ว้าวมากค่ะ <laughs> เออ อืม
83 จะเสร็จสิ้นภารกิจการเยือนและจะมีพิธีอำลาเรือที่ท่าเทียบเรือเนี่ยวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมนี้เวลา 9:30 น.และจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปที่สิงคโปร์ฉะนั้นก็เหลือเวลา 2 เสาร์อาทิตย์นี้แหละเพราะเดี๋ยววันจันทร์
อืม ได้อยู่
9:30 น.เขาก็ไปแล้ว
น่าสนใจนะคะ